ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร
เอาอีกครับ
นี่มาฮอดเฮียนเลยสบายดี
สบายดี
ป๊าด มื้อนี้ใส่เสื้อหมอฮ่อมบ่นี่สาวผู้ไทยเนี่ยมีของฝากนำ
ถ้าหากก็มาแต่ไปเฮ็ดเบ้นะเปิ้
บ่าวอุดรครับ
สิไปเฮ็ด
นไปนะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
ยุ่งเห็นไปแล้ว
เอาเขียง
บ่
เขียงกับมีดมาให้อ้าย
นี่ดิ
เก่งกับมี
เพิ่นจะโชว์ฝีมือเองบ่เลยบ่นี่ลาบเป็ดนี่
เออเดี๋ยวสิเฮ็ด
โอ้
ขนมนะ
ขนมหยังเป็นแต่แซ่บแท้
เอ้ยเฮา
นุ่งเสื้อดำหม้อกับต้องนุ่งสิ้นพร้อมเด้อ
สบายดี
เนี่ยเอื้อยเพิ่น
อัน
เฮาเป็นเอออีล่า
อันอันเอาเขียงกับมีดมาให้อ้าย
ฮอน
เอาไปเบิ่งเพิ่นแหน่ผู้ดอกครับ เครื่องครัวป๊าด
เอาเขียงกับมีดมา
พี่น่ะ
เบิ่งโคกกับโคกเท่าไหร่
ลาบเครื่องปรุงลาบเป็ดเพิ่นว่าอยากกินตำบักหุ่งนำเพิ่นว่า พี่บักม่วงบักน้ำหวานตะเวน พี่ไปเบิ่งเฮียนครัว
มีดเนี่ยนะ
โอ
เอามีดให้ญ่เด้สิได้ฟักมัน
ใหญ่สับมันใหญ่โพดโอ้ยเอาหัวไปล้างก่อน
บ่ เอาอันมีดบางใหญ่ๆมามีว่ะใส่เบิ่งดู
โอ้ยฟันสิมี
ใส่เบิ่งดู
มี
โอ้ใครเด้นี่เนาะ มีผู้เชี่ยวชาญ
นี่แหละนี่เอาอันนี่เนื้อมันลาบนี่
อืม มีดเพิ่นก็ได้การอยู่บ่ครับ
การอยู่
น่ะ
แต่บ่อยากเข้าปานใดเดี๋ยวสิเอา
อืม
เดี๋ยวมาฝนมีดนี่
บ่มีบ่เพิ่นบ่ค่อยใช้มีดบาง ไอ้เพิ่นว่าตัวนี้แหละแฮ่งคักเพิ่นว่า แสดงว่ามีดตัวนี้ทั้งซอยทั้งฟักได้เบิดเนาะตัวนี้เนาะป๊าด ข่าวดีครับ
ได้
อีกจักหน่อยนะ เฮาฝากไว้เฮาขูดไว้แล้วเอาเอาไปแช่ตู้เย็นได้บ่ตัวนี้
ถ้าว่าสุดแซ่น้ำแข็งมันจังกรอบ
โอ้
แต่ตู้เย็นมันบอกกรอบมีแต่สีเหี่ยวนะว่าสุดได้
บ่
นอกน้ำแข็ง
อืม นอกน้ำแข็ง
แต่ก็ย่าเฮาเขาจะกิน
เอาพอแล้วมันจะกินบ่เบิดเอาไว้
เฮาเขาจะกินเดี๋ยวนี้เนาะ
เออเอาไว้ถ้ากิน
โอ้หลายดิ
โอ้ยหลายคัก เอาให้สมกับไอ้บ่าวอุดรเพิ่นอยากกินตำบักหุ่งบาดนี้กินให้เบิดเด้อ
เฮาเจอ
เพิ่นไอ้พุ่นน่ะเครื่องหน่วยป๊าดบ่แม่นน้อยๆเกือบสุกพอดีแซ่บเด้นี่เนาะให้เจ้าเด้อตำเด้อ
กำลังเริ่มบ่
เออเพิ่มพอดีเลยเจ้าขึ้นเลือกหน่วยดีแท้
กินอันนี้มัน
อืม กรอบไหม
จะสิมึงไหมอันนี้มันแซ่บเลย
ไม่ใส่ อืมครับ อืม บักหุ่งก็แซ่บแซ่บ
ให้ได้กิน
อืม กรอบดีหวานดีเนาะ ให้เจ้าเด้อตำเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่น้ำเจ้าล่ะ บักหุ่งก็ดีปานเนี่ย
แซ่บ เฮ้ยอันสมมติเฮาตำบ่แซ่บมันเจ้าต้องว่าว่ามันแซ่บเด้อ
บ่ แซ่บไปก่อน <laughs> ไม่ค่อยสายกินอยู่ <laughs> มีแต่แซ่บถามผู้ใดก็แซ่บเบิด
บังคับกันขนาดนั้น
นะเดี๋ยวไปลองชมชิม
เอานัดกันเว้นเด้อว่ามันแซ่บเด้อ
เออ นัดกันไว้ซะก่อน
ต้องบอกให้แซ่บไปก่อนเด้อ ถ่ายถ่ายคลิปช็อตส่งให้แน่ นี่ส่วนกำลังเฮ็ดนี่
เออ ครับ พี่ครับโอ้ได้ลูกมืองามครับเนาะเจ้าเนาะ
ใช่
ลูกมือซอยผักไอ้ สาวผู้ไทยงามครับ
งามบ่
โอ้ กินข้าวแซ่บแล้วกินข้าวน้ำผู้สาวงามบัน กำลังสวดจะเฮ็ดแล้วก็พอดีหิวคือว่าไอ้ดีตัวนี้เนาะ
ก็ดีหิว
เอาดิ
บ่ เจ้าอหย่างคือได้
เฮาตกอยู่อุดรน่ะดิ
ตกรถอยู่อุดร
เออ
เจ้านั่งรถอย่างมากมื้อน่ะ
รถอันนั้น
รถตู้ รถตู้สหมิตรบ่
รถอันนั้น
เอาไฟเสื้ออีแดงมา
ลงอันนั้นเด้รถอัน รถรถโถรถเออรถเป็นยังไงนะ
เออนั่นแหละ จากอุดรมาฮอดมุกดาหารเลย
มันมีแต่อ่า
เอาคือได้ไปลงอุดร
อีหยังวะ บ่แม่นอุดรขอนแก่น
โอ้ถือมีดอยู่อยู่เป็นตะย่าน
อืม ขอนแก่นอุดรขอนแก่นมุกดาหาร
แม่น
มาฮอดจักโมงเจ้า
มาฮอดแปดโมงแปดโมงฮอดมุกแล้วก็ห้ามเลย
พอดีท่าน
รถคาสิโน
โอ้โชคดีเนาะ
บ่ได้โชคดีแล้วมันมีคู่มือ
บ่
มือละแปดเก้าคันพุ
เอาบ่ฮู้เด้นี่
เขาแก่คนมาลินคาสิโนเด้
โอ้คือฉลาดแต่ข้อยยังบ่เคยนั่งเลย
แพงบ่ ขาจ้างเขาแพง
บ่แพง
ร้อยเดียว
เจอคนไทบ้านเดียวกันไทบ้านหนองนาขามเป็นคนครับ
น่ะ โอ้
ได้มาฟรี
น่ะ
เออใช่บ้านหนองมะขามนี่นะ
บ่แม่นเขาว่าคนงามบ่ก็เลยบ่เอาเก็บเงิน
อ้าวว่ะเจ้าน่ะบ้านเลอว่ะเฮาน่ะบ้านหนองเดินว่ะเอ้าเจ้าคือว่าผู้ไทยเจ้าบ้านเลอว่ะข้อยก็อยู่บ้านหนองนาขามว่ะ
น่ะ
เออ
ผู้ไทยนำกันบ่ถิ่มกันเด้
เขาบ่ได้เอาเงินได้อันคนบ้านเดียวกัน
เจอบ้านเดียวกัน
ถ้าเขาเอาเขาก็จะเอาประมาณร้อยหนึ่งนี่นะ
อือมีแต่เสียค่าอันจำบัตรฝั่งไทยนะสี่สิบบาทฝั่งลาวนะสองร้อย
อันนั้นน่ะอัน
โอ้ยแพงเนาะ
หลวงพ่ออัน เอิ้นว่าพี่ลือว่ะ ลุงนู่นน่ะเอิ้นว่าเพิ่นลุงลุง
ลงลุง
ลุงลุงชื่อเฮา
อืม
ลงลุงมา
เออ
อยู่ไส
เพิ่นขึ้นมาหาเพิ่นมาคู่มือ
เอาเฮิดเหล้าโตไปกินกุ้งฮะเด้หน้าเหล้า
โอ้ โอ้โอ้โอ้
มื้อนั้นหั้นเดมื้อนั้นขึ้นมาหาเฮาอะเด
เหล้าโบ
บ่
มี
อันนี้ก็ซอยได้ปะ
มีเพิ่นสีเพิ่นกระโบดเลย
ซอยจัง โอ้
กินบ่คันเออแม่นเรากินไม่ได้ลืม
เลยเที่ยงไปเลย
มีลาบเป็ด
เออ
อืมชิม
เอา ป๊าดครับแล้วจะเป็นแต่
เปรี้ยว เปรี้ยว
พูดอะ
เปรี้ยวหรือเปรี้ยว
ขาดยังตีส้มได้เด้อ
เปรี้ยวหรือเค็มบอกเลย
เป็นจังได๋
ขาดยัง
ครับแล้ว
แซ่บบ่อืมเบิ่งแต่เจ้าซิมก็น้ำลายไหลล่ะ
เผ็ดพอปะ พอปะ
โอเคแล้วบ่
สำหรับเฮาผู้มีกินเผ็ดไปเฮาหรือว่าบ่
อันนี้พอแล้วเนาะ
น้ำมักนี่เปรี้ยวกับพบแล้วโอ้ยแซ่บๆครับ
เดี๋ยวครับ
พูดอะจิตใจเออให้ซิมซ้อนที่สองได้ดิ
อืมตักเลยเออตักใส่จานเลย
ปา ดแซ่บเนาะ
อันนี้แจ่วบอก
ครับ อืม เพิ่นว่าปานน่ะปุ้ย
ส่วนนี้เลยติ
ไอ้ซื้อไว้ให้เจ้ากินได้อนี่
กิน
เออไอ้ซื้อไว้ให้เอา
น่ะ
เขามาขายไข่มดส้ม
สอง
ไข่มักสมไข่มดส้ม
ไอ้มดแดง
ไข่มดแดงบ้านเฮาครับ
อืมเธอต้มเป็ดก็ได้ได้
บ่บ่
บ่มากบอก
คนละแนว โอ้ย
เธอแกงป่าแซ่บ
คือหลายคักแต่ ถ้าแม่นซื้อเขานี่
เอาซื้อไว้ให้
โคกละห้าสิบพันหมดเด้นี่
ขอบใจเด้อ
เนาะ
เอาสิซื้อผักเออเอาสิเอาผักสลัดกรอบกินกับ
เอาเอาเลย
เจ้าเด้
อืม
โอ้ไป
ผัก ทอด
เอาไว้ให้กินพวก
คุณนะครับป๊า
อันคอยเดินทางไม่ได้กินเลย
ด
ขอบใจเด้อ
เอ้ยมาสิมึงดู
แซ่บแล้วแซ่บแล้วบ่ต้องซิม เหลือแต่ข้าวเฮาบาดเอาใส่ อืมครับครับโอ้ เฮ็ดเองตักเองเลยบ่
เองเลย
ป๊าดคักแท้
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆเลยนี่แซ่บเลยนี่ฮะ
ครับ สูตรนมอุดรครับนะ อืม นะ
ลาบเป็ดลาบเป็ด
อืมสูตรสาวผู้ไทยบ่ต้องใส่ไอ้กระโบมยากเด้ครับ
แม่นบ่เท่าอื่นนี้นะ
อืม อืมข้าวร้อนๆกินกับลาบเป็ดต้มเป็ด
ข้าวบ่เยอะงาม
กินกับผู้สาวงามบัดนี้ แซ่บคือเก่าล่ะ สามโมงแล้ว
หัวแซ่บก็แซ่บเด้อ
บ่แซ่บก็แซ่บแล้วสาม
โทษไหม
ล้นอยู่บ่ใส่ตัวนี้อีกดิ
ได้อยู่พอดีคักพอดีงาม ดี อืมพอดีเลยเอ้ยน้ำให้ก็ได้บ้าง
เอาส่วนนะ
ทุกคนมาเด้อมากินข้าวกับลาบเป็ดและกับต้มเป็ดตำมะฮุ่ง
พี่ครับป๊าดเมนูหลายอีหลีครับมัน
หลายเนี่ย หลายแนวหลายแนว
ถึงต้มเป็ดลาบเป็ดตำบักหุ่งก็มีพู้นน่ะผัก นะ
ตัวนี้บ่มีเจ้าของบ่
ลาบเป็ดฝีมือเออของเจ้านั่นล่ะ
เออเออเอาเลย
แจ่วก็มีเด้น่ะ ฝีมือลาบเป็ดนี่ฝีมือหนุ่มอุดรครับ
โอ้เขาฮ้อนๆเลย
น้องพัดก็ตำบักหุ่งกับนึ่งข้าว น้องพัดตำบักหุ่ง ไอ้
ไอ้ตุกตุกนึงเขา
เออเฮานึ่งข้าว เอื้อยเพิ่นก็ต้มเป็ดครับ โอ้กินนำกัน เป็นจั่งใดผ่านบ่เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเป็นเขยลาวบ่เนี่ย
ลองชิมก่อน
ฮะ
ชิมก่อน
ฝีมือลาบเป็ด
จนเย็นแล้วเนาะต้มน่ะเนาะ
อืม
บ่ โอ้ยกมือเลยครับ
แซ่บ
มึงเลย
พุ่นน่ะมีหวังอยู่เด้ดิเพิ่นยกมืออยู่ยกโป้อยู่
ผ่านผ่าน
<laughs> ผ่านเถอะนะ เหลือแต่ค่าดองเนาะบาดเนาะ
เดี๋ยวจะพาดอง
ค่าดองสองแสน โอ้
<laughs> ต้องมาหาค่าดองก่อนบ่
เอื้อย
กลับเมื่อหาค่าดองก่อน
เอื้อยเพิ่นหัวเลยบัด
กลับเมื่อหาค่าดองครับนะ
ต้องผ่านเอ้ยไปให้ได้ก่อน
อืม มาดำหน้าจักปีหนึ่งซะก่อนบ่ <laughs> ดำหน้าเกี่ยวเข่าจักปีหนึ่งก่อนเพิ่นอยู่สองสาวได้เฮียนเพิ่นบ่มีผู้ชายเด้ครับ ถ้าผู้ใดดำหน้าเป็นยังคิดอยากมาเป็นไอ้เขยบ้านไอ้น้องเดินเด้เนาะ
มากินข้าว
อ่าผมก็จะลุยน้ำเพิ่นซะก่อนได้ครับ
แล้ว ไป
เป็นไงครับ กินลาบเป็ดมื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บทุกอย่างเลยมื้อนี้
ต้มเป็ดก็แซ่บบ่
ต้มก็แซ่บ
โอ้ยยังได้กินน้ำน้อง
ไอ้
พัดยังแซ่บแล้วพุ่นน่ะ
กิน
เป็นจังไดเจ้าแซ่บอยู่บ่เจ้า
กิน
แซ่บ
กินน้ำคนงามเนาะ
อืมเนาะ ตำบักหุ่งก็แซ่บแล้วเจ้าเนาะ พูดข้ากี่ดีเลยพูดนะครับ ย่อยอาหารกินไอ้ <laughs> ตะเว้นเล่นๆครับ กินตะเว้นก็ยังบ่อยากออกเลยเพื่อน <laughs> แจ่วบักม่วงก็บ่อยากเลย มันแซ่บมันอิ่มอีหลีเนาะ
อิ่ม
โอ้ยคักอีหลีครับมื้อนี้
อิ่มแล้ว
ลาบเป็ดตัวละ
ข้าวเหนียวเนาะ
แสนแปด
แสนแปด ถ้ามันซื้อเขานี่กินได้กินหลายปานนี่นี่ต้องมีเบิดบ่ต่ำกว่าห้าร้อยนะครับ ทั้งต้มทั้งตำบักหุ่งทั้งลาบเป็ดบาดนี้แต่ว่ามาเฮ็ดกินเองก็ทั้งม่วนทั้งแซ่บ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มก็ ฝากเบิ่งช่อง YouTube ตุ๊กตุ๊ก family ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ไปไปแล้วเด้อน้องพัดเด้อ
บ๊ายบาย
นี่ครับสาวอีหลาน้อย แต่ว่าชูมือเพิ่นเป็นสาวแล้วบ่อยากเอิ้นอีหลาน้อยแล้วครับบัด
สาวใหญ่
เป็นสาวแล้วจังหน่อยวันที่สิบสี่กุมภานี่ก็ เอ้วันเกิดครบสิบเก้าปีบ่ ป๊าดแต่อ่อนซ้อนเด้ นี่หนุ่มอุดรบ่าวอุดร
วันเกิดเกิดสิบสี่กุมภาเลย
ครับ
เออ
เกิดเมื่อเขาหักกันอย่างดีได้เพิ่น
เออ
แล้วก็เกิดเมืองเขาพัฒนาหมู่บ้านไปถึงเดินพอ
ครับ บ่โอ
แล้วก็เลยได้ซื้อพัฒนามา
้ โอ้ ชื่อจริงว่าพัฒนา นามสกุลหยังก็
ธนุสรณ์
นั่นครับเพิ่นบอกแล้วเด้เพิ่นบ่แพงเด้เพิ่นเว้าตัวจริงใจเด้สาวหลานน้อยนี่ครับ
คำไหนคำนั้น
มื้อหน้าจะมาเยี่ยมอีกเด้อ
ทำไง
อยากมาอีกจะบ่ครับมื้อหน้า
โอ้ยมาแล้วเนาะ
มาเด้อมาเล่นนำกัน
อืมสิมาดำสิมาดำหน้าซอยเพิ่นอยู่
ครับผม น่ะ อายมันได้เป็น เขยไอ้ไอ้เมืองอัศพร เขยน้องเดิน
เคยบ้านน้องเดือนนี่
ครับผม ขอบคุณหลายๆได้ครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ